สวัสดีค่ะ วันนี้มีของเล่นใหม่มาฝากสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนร้องเพลง เทคนิคการร้องเพลง หรือพัฒนาเสียงตัวเองให้ดีขึ้น แต่ก็ออกตัวก่อนเลยนะคะว่า คือปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นคนร้องเพลงดี ไม่ได้หลงตัวเอง เอ่อ ก็เลยต้อง หาและพัฒนาการร้องเพลงของตัวเองเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหนักมาก เมื่อก่อนเนี่ยเคยร้องเพลงที่ แชมร็อกในครั้งแรก แชมร็อกข้าวสารเนี่ยทุกคนจะทราบเลยว่าสำหรับคนที่ได้ร้องเพลงที่นั่นเนี่ยจะต้องเก่งมากๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คนที่ร้องเพลงที่นั่นมาก่อนก็มี บีมจารุวรรณ ปอง The Voice พี่คิง The Voice พี่เอียดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนิง Breakfast in Bed แล้วก็ยังมีอีกศิลปินอีกหลายๆคน แล้วก็คนเก่งๆอีกมากมายที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะคะ ซึ่ง กี่เพ้าเป็นหนึ่งใน ที่ได้ร้องที่นั่น แต่สำคัญเลยคือไม่ได้ร้องเพลงดี แล้วก็แบบไม่ได้เสี้ยวของเขาเลยสักนิดนึง เอาพูดตรงๆเลย หลายๆคนก็จะมาสอนอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง บอกเทคนิคบ้าง แต่เราด้วยความที่เรา เรียนร้องเพลงก็ไม่เคย เรียนดนตรีก็ไม่เคย ตัวโน้ตคืออะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เลยต้องหา ขวนขวายแล้วจากคำที่แบบหลายๆคนก็บอก นี่ถ้าไม่ใช่กี่เพ้านะ เอ่อ ก็คงไม่ได้ไปร้องเพลงที่แชมร็อกหรอก อาจจะเป็นเพราะ เอ่อ พี่คุ้งผู้จัดการที่นั่นเขาอาจจะเห็นอะไรของเราบางอย่าง แล้วก็ให้โอกาสเรา สไตล์ของเขาอาจจะเป็นสไตล์ที่ เอ่อ แปลกๆ ไม่เหมือนใคร ก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบอาจเราสนุกเราอินไปกับเสียงเพลงแต่เราไม่มี เอ่อ เบสิกในการร้องเพลงหรืออะไรเลย ซึ่งหลายๆคนก็จะแบบว่า คือที่เขาพูดว่าถ้าไม่ใช่กี่เพ้านะ ไม่ได้ร้องเพลงที่นั่นแน่นอน เพราะว่าคือร้องเพลงแย่มาก พูดตรงๆเลยว่าแย่มาก แล้วก็หนิง Breakfast in Bed ก็ เอ่อ คือสนิทกันมาก เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็เป็นคนพูดกันตรงๆอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่านี่ถ้า เนี่ยแกร้องเพลงแย่มากเลยนะ สำเนียงแกก็แย่มากเลยก็แย่มาก คือแก ร้องเพลงเหมือนแบบ เอ่อ สำเนียงเหมือนคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ร้องคือมันแย่มากอะ เอ่อ พัฒนาเถอะ คือตอนนั้นเขาพูดเลยว่าร้องเพลงเหมือน คุณ คุณโสอะไรอย่างเงี้ย คือสำเนียงเรา แต่ว่าคือเขาไม่ได้ดูถูก เอ่อ อาชีพหรือว่าอะไรนะคะ แค่เปรียบเทียบให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนพูดแบบนั้น เราไม่ได้โกรธ เราเป็นเพื่อนสนิทกัน การพูดจาเราเป็นการพูดจาตรงๆ แต่คำหลายๆคำพวกนั้นทำให้เราอ่ะถีบตัวแล้วก็พัฒนาแล้วก็ขวนขวายที่จะหา ซึ่งตอนนี้ เอ่อ มีอยู่สถาบันหนึ่ง ที่เขาก็ได้เปิดเปิดเปิดสอนดูหลายๆคนก็แนะนำมาแล้วเราก็เปิดดูในคลิปบ้างอะไรบ้างเนี่ยทำให้ เอ่อ เราได้ไปพบเจอสถาบันเนี้ย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกๆคนที่อยากจะพัฒนา voice หรือเทคนิคการร้องเพลงเนี่ยได้รู้ว่าเออสถาบันเนี้ยเขาเจ๋งนะ คือหนึ่งเขาไม่เหมือนคนอื่น สองเขา เขาเราหัดแค่ประมาณห้านาที สิบนาที การร้องเพลงเราเปลี่ยนเลย เปลี่ยนจริงๆ ปกติจะเป็นคนที่มีปัญหาอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย คนที่ร้องเพลงด้วยกันเนี่ยจะรู้ว่ากี่เพ้าจะมีปัญหาการออกเสียงสุดๆมากๆ อย่างเพลง Don't Dream It's Over เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ร้องไม่ได้ ท่อนคำว่า Don't dream it's over ตรงเนี้ยจะร้องไม่ได้จะต้องให้พี่นักร้องอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นคนร้องเพราะว่ามันจะอั้น แต่พอฝึกกับ SINGINGsuccess แค่ ห้า นาทีเนี่ย มันเปลี่ยนเลยค่ะ แค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองเปลี่ยนเลย เราสามารถร้องออกมาได้ Don't dream it's over คือแบบมันออกมาได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันอาจจะไม่ยากสำหรับคนที่ร้องได้อยู่แล้วหรือว่า born to be แต่บางคนบางเทคนิคเนี่ยเราทำไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆ ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยเขายังเราทำไม่ได้เลย แต่หลังจากหัด ห้า นาทีเนี่ย จากในคลิปสั้นๆของ singing success dot com เนี่ย มันทำให้เราร้องได้ ก็เลยจะเอามาแนะนำให้คนที่มีปัญหาเหมือนกี่เพ้าฟัง แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาถามว่าพี่ร้องเพลงยังไงอะไรยังไง เนี่ยค่ะ เอ่อ อยากจะแนะนำเลยว่าเปิดคลิปสั้นๆของ Brad Manning ดู หรือเข้าไปใน YouTube นะคะว่า Singing Success ของ Brad Manning ก็แล้วก็ไปดูช็อตแต่ละช็อตในคลิปช็อตช็อตสั้นๆของเขา แล้วก็ลองฝึกดูสำหรับคนที่ยังไม่มี budget แต่สำหรับคนที่มี budget และตั้งใจที่จะเรียนจริงๆ นี่ค่ะ กี่เพ้าได้สั่งมาแล้ว สั่งมาจากสถาบันเลย ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง คือหนึ่งอ่ะ เปิดปึ้ง ก็จะเป็นปกติ จะมีข้างในมีสองชุด อ่ะ สองชุด แผ่นแรกก็คือจะเป็นการบอกเลยว่าข้างในเรามีอะไรบ้าง มีวิธีไหนบ้างในการที่เราสามารถจะเรียนรู้ ช่องทางที่จะใช้ก็มีซื้อซีดี แล้วก็ผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ แล้วก็โหลดลงโทรศัพท์เลยเนาะ สำหรับกี่เพ้าเนี่ย เพ้าซื้อซีดี ใช่ มันอาจจะไม่สะดวก เพราะว่าเวลาเราไปไหนเราต้องพก แล้วก็ซีดีอาจจะเป็นรอย แล้วก็เปิดไม่ได้ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้สำหรับคนที่สนใจเนี่ยอาจจะซื้อเป็นแอปผ่านโทรศัพท์ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งเขาเนี่ยค่ะก็จะมีราคาก็จะถูกลง แต่เพราะว่าอยากได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆคนไทยของเราได้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเป็นซีดีมาดีกว่า แล้วมันจับต้องได้เอามาโชว์ได้ เพราะถ้าเป็นแค่โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ย มันดูมันไม่ชัดเจนอะมันก็จะมีเป็นสองแบบคือเทคนิคกับสไตล์นะนะคะ ก็มาเปิดเทคนิคก่อน เพราะเขาบอกให้เรียนเทคนิคก่อน เปิดเทคนิคเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด แผ่น แผ่นแรกนี่ก็จะเป็น intro ค่ะ intro แผ่นที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบ แต่ละแผ่นก็จะสอนเป็นไล่เป็น step step ไปสำหรับแผ่นแรกนี่ก็จะเป็นเขาก็จะบอกเทคนิค define intro to technique ก็คือทั้งหมดว่าใน หก เจ็ดแผ่นเนี่ยมีสอนอะไรบ้าง แผ่นแรกก็แนะนำ แผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เป็นสไตล์การฝึกเทคนิคของเขาไป สำหรับ พอเรียนเทคนิคจบปุ๊บ เราก็มาขึ้นสไตล์ค่ะ สไตล์ก็ปกติเหมือนเดิม จะมีแผ่นแรกเป็น intro แนะนำว่าทั้งเจ็ดแผ่นเนี่ยจะสอนอะไรบ้าง ซึ่งกิพก็จะทำเป็นคลิปออกมาให้ดู เป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าในนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ซึ่งบอกก่อนเลยว่าก็ไม่ได้ฟังรู้เรื่องหมด แต่ว่าพอจะจับใจความได้บ้าง ก็จะมาให้ดูเป็นช็อตๆว่าเขาสอนอะไรบ้างแล้วกันนะคะ ก็ subscribe หรือว่าติดตามหรือว่าว่างๆก็มาเปิดดูก็ได้นะ แต่คงไม่ได้บอกหมดทุกอย่างใน คือแบบบอกเป๊ะเหมือนเขาหมด คือเราไม่ copy แต่จะบอกว่าเขาจะสอนอะไรเราบ้าง ก็ต้องขออนุญาต singing success dot com ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อเป็นการแนะนำเป็นอีกทางหนึ่ง ไม่พูดภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าสำเนียงแย่มาก สำเนียงก็ยังแย่อยู่ตอนนี้ <laughs> อายอ่ะเอ่อแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงดี ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ร้องดีหรอก แต่มันร้องง่ายขึ้น มันร้องสบายขึ้น สำหรับคนที่อยากจะร้องเพลงสบายๆ ก็แนะนำเปิดคลิปของ Brad ฟังดู แต่ถ้าเกิดเขาพูดภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็ไม่มีซับไตเติลด้วย ก็มาเปิดของกี่เพ้าดูก็ได้ เดี๋ยวจะพยายามทยอยทยอยทำให้ เอ่อ ถ้าเสียงตอบรับดีก็อาจจะทำทั้งหมดทุกๆ ทุกๆแผ่นนะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับ singing success dot com นะคะ เอ่อ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการร้องเพลงเนาะ ก็คือการฝึกฝน ต้องฝึกให้เป็นประจำ ฝึกให้ต่อเนื่อง สำหรับคนที่ born to be เขาก็ง่ายหน่อย ถ้า born to be ยิ่งฝึกมันก็จะยิ่งแบบสุดยอด แต่ส่วนมาก born to be ก็ เอ่อ ก็เขา เขา born to be อยู่แล้ว เขาเก่งอยู่แล้วเนาะ ก็สำหรับคนที่ อยากจะพัฒนามากขึ้นอีกก็มา วอร์มเสียงทุกวัน ฝึกเสียงเป็นประจำ สิ่งนี้ขอฝากไว้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่ชอบยังไง หรือพูดอะไรผิด ทำตรงไหนผิดต้องขออภัยไว้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในการร้องเพลงค่ะ